ไปอีกแล้ว <laughs> นั่ง โอ้ยหลามใหญ่ติลูก โอ้ย เมียบอเออ <laughs> เมียยิ้ม เฮ้ยหลามว่าไหวโอ้นั่งก่อนนั่งก่อนโอ้ยขอเศร้าเมียก่อนเด้อจ้า อุ้ย ยิ้มถ่ายรูปผู้เจ้าก็ใจว่าแต่ว่าเขาถ่ายรูปได้นางแบบมามา มายายจับก่อน โอ้ย พูดนะถือว่าของเล่นไปเลยค่ะพี่น้องขึ้นไปอีกแล้วเออไปอีกแล้วอึ๊บ อึ๊บ ดึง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  จับจับไอเตอร์จับมือ โอโต้เขาบอกให้จับมือ เออจับจับจับมือกันเดินฮูน น้องมาแล้ว ป้าแท้งหลายแท้ ระวังนางนางนางดึกแม่นแม่นนี่นางถือหัว
วานกระดึก
เออ
วานกระดึก เอ๊ะ ต้องไหม เอาออกมาเด้อ ลงโหลดเด้
อืม โอ้ยแม่นยังล่ะแม่นยังแม่นยัง โอ้ย อืม ฮะ แอลอยากกินนม กินนมนอนติลูกติ พ่อเหรอแม่นบ่
เอาตัดสีหนาย่างไปไงพ่อบอก
เออนั่นล่ะนั่นล่ะคันอยากกินนมนอน เออโอ้ยแม่บ่หลาย <laughs> แม่หลายแม่หลายอย่าเว้าหลาย <laughs> เออเออหอมข่อยเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งหอมข่อยเบิ่งดูใส่ใส่ใส่ดูใส่ดูบ่ยายฟังกันระวังไหนเกาะ หืมโอ้บ่ไหวติลูกที่เมียหลายติโอ้ย เอาเอาแก้สุดออก พร้อมที่จะไปอาบน้ำ ไอ้ไอ้โตเมียเรา แม่ไอ้โต ไอ้โตไอ้โตเมียตี ว้า มือแรงนะนอนเล่นทีเด้อ เออมัมมัม มัมมัมจังไหน พุ่นน่ะ ฮะบ่พุ่นไอ้โตเมียเหรอ เฮ้ยง่วงแล้วเมียหลาย หลับสนิทดีแท้เมื่อคืนนี่ก็หลับดีดีหอบ่แอวกินนมขวดเดียวเมื่อคืนนี่ อืม ยิกคอ กำคอข่อย อืม บ่สร้างได้ขี้ดินเต็มหัวอยู่ในหันสองโล